จะได้ยินเสียงหลายตัวนะครับเราฟังดีๆนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เข้าป่าวันหนึ่งนะครับ เข้าป่าหากระรอกนะครับ กระรอกกับแตนเจอเอาหมดเลยนะครับ ไหนๆมาทัดทีแล้วเอาให้คุ้มเลยนะครับเดี๋ยวเข้าป่าเจอกระรอกเจอกระแตนเราไป เอาให้หมดเลยนะครับ จะไปป่าลึกเลยนะครับ แถวนี้จะไม่ค่อยมีคนมานะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปนู่นก่อนนะครับว่าจะเจออะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วเข้ามาในป่าแล้วนะครับ เสียนกเสียอะไรเยอะมีไก่ป่าเลยครับ เสียไก่ป่าร้องอยู่ข้างล่างนะครับ มีเสียอึกอ่างเยอะเลยนะครับพอมาใกล้ๆเสียหายหมดเลยนะครับ น่าจะอยู่นู่นนะเสียมาจากนู่นนะครับ เสียอึ่งอ่างนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับ จะอยู่ข้างล่างนี่นะครับ น่าจะเป็นอึ่งอ่างนะครับ เสียอยู่ข้างล่างนี้นะครับ อึ่งอ่างนะครับอึ่งอ่างเยอะเลยนะครับ อยู่ไหนวะ มีแต่เสียงไม่เจอสักตัวนะครับ น่าจะอยู่ในหลุมนะครับ ได้ยินแต่เสียงหาไม่เจอนะครับ อยู่ไหนวะ ได้ยินแต่เสียงหาไม่เจอนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับแต่หาไม่เจอครับ น่าจะอยู่ในหลุมนะครับ หรือหาไม่เจอน่าจะอยู่ในหลุมนะครับเดี๋ยวเราไปหากระรอกดีกว่านะครับ มาอยู่ในหลุมนะเดี๋ยวไปขึ้นไปหากระรอกดีกว่านะครับ ร้องมากนะครับ ตัวที่ไปดูเมื่อกี้อึ่งอ่างลงเยอะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตกน้ำค้างก็เลยอึ่งอ่างลงเยอะเลยนะครับ แต่ไปดูก็ไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าอยู่ในหลุมหรือว่าอะไร มันต้องมาหาส่งตกกลางคืนครับ ตอนนี้เราจะขึ้นภูเขา ขึ้นเขาไปหากระรอกดีกว่านะครับ กระรอกหรือว่ากระแตแล้วเจอเอาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับ ตรงน้องเหมือนมันคงขึ้นไปปีนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้มีโคปีขึ้นไปด้วยนะเดี๋ยวปีเข้าไปดูนะครับ ดูดิ มีหนุ่มหรือว่าอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ รูมก็อยู่นุ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะอยู่หรือเปล่านะครับ รูมมาอยู่นู่นนะครับ ก็ลอกหรือว่ากระเตงก็ไม่รู้นะครับ ลุงก็อยู่นี่ลุงนึง ลุงมาอยู่นี่นะครับ ก็อยู่นี่ลุงหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่รู้นะว่า กระรอกหรือกระแตเนี่ยเราจะปีนขึ้นไปดูเลยนะครับ ปีขึ้นไปเสร็จแล้วนะเจ้าตัวไม่อยู่นะครับ ปีขึ้นไปเสร็จแล้วนะครับ เจ้าตัวไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่นึงนะครับ ไปเลย เข้ามาในป่าลึกแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้อะไรนะครับ ไม่เห็นมีวี่แววนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศลงมานะครับ ตอนนี้บรรยากาศโล่งมากนะครับ เราก็จะไปดูเห็ดตรงหนึ่งแล้วนะครับ เห็ด เห็นไกลๆน่าจะมีตรงหนึ่งไม่รู้ว่าจะมี เจ้าตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มันก็คือตรงนี้นะครับ เหมือนมีโค้งขึ้นไปปีนด้วยนะครับ เจ้าตัวมีหรือเปล่านี่เราไม่รู้นะครับ ว่าเราต้องปีนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีเจ้าตัวหรือเปล่า น่าจะไม่มีเหมือนกันนะครับ ลงมานะครับ ขึ้นไปสองตรงแล้วยังไม่ได้อะไรนะครับเดี๋ยวไปดูตรงนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนึงนะครับ ขึ้นไปสองตรงแล้วนะแต่ยังไม่เจอนะครับ เจ้าตัวน่าจะไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวแล้วเราก็มาเจอตรงหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ลุงเขาใกล้อยู่สูงนะอยู่นุ่งทีเดียวแล้วนะครับ สงสัยต้องปีขึ้นแล้วนะครับ แล้วปีขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้มีนะครับไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่านะครับ ได้ยินเสียงร้องอยู่หลายตัวเลยนะครับ แต่โดยที่ตรงไม้มัน ใหญ่ไปหน่อยนึงนะครับแล้วเกาะ เกาะไม่สนิทเลยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ เราจะปีนขึ้นไปรอบที่สองนะครับตอนนี้ร้องเปียกหมดเลยนะครับ รอบที่แล้วปีนขึ้นไปไม่ได้อะไรนะครับ แต่ไปดูว่ามันมีเฉยๆนะครับแต่รอบนี้เราจะปีนขึ้นไป ถ้าเอาไม่ได้เราจะ จุดไฟเผาเลยนะครับ ถ้าเอาไม่ได้เราก็จะเอาไฟฉาย เอาไฟ เผาใบไม้ให้มัน ได้กลิ่นควันแล้วมันจะวิ่งออกมานะครับไปดูกันนะครับปีคือต้นไม้แล้วนะครับต้นไม้ก็ประมาณนี้ครับ เราจะปีนขึ้นไปเลยนะครับ จะได้ยินเสียงหลายตัวนะครับรอฟังดีๆนะครับ มีเสียหลายตัวนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่านะครับ มาอยู่หลายตัวนะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ มีเยอะนะแต่เอาไม่ได้นะครับ มีหลายตัวนะแต่เอาไม่ได้นะครับ อยู่ในหลุมเราฟ้าเสียนู่นนะครับ มาอยู่ในหลุมนี้นะแต่เอาไม่ได้นะ โดยที่เราจากหญ้าหน่อยหนึ่งนะครับ ดูขาดิ อยู่บนต้นไม้เลยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ลงมาแล้วนะครับ เมื่อยขานะครับ กอดต้นไม้ไว้นานๆปวดขาปวดแขนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราหาวิธีก่อน ว่าจะทำยังไงดี ต้นไม้ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่โดยที่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเรากอดไว้นานๆก็ปวดแขนปวดขาเมื่อยเมื่อยแขนเมื่อยขานะครับ เดี๋ยวเราของพักสักแป๊บ ไม่รู้จะทำยังไงนะ <laughs> ตรงนี้ เราขึ้นไปใหม่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไม่ได้นะครับ เกาะต้นไม้ไว้นานๆปวดแขนนะครับ ปวดแขนปวดขาเลยเลยท้อนะเอาไม่ได้นะครับ น่าจะมีหลายตัวนะแต่ก็เอาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองนั่งดูสักพักว่ามันจะ บีออกมาหรือเปล่า ลองนั่งดูสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับ นอกจากปีต้นไม้ไม่ไหวนะครับ เราไม่ได้อะไรเลยนะครับนอกจากปีต้นไม้ไม่ไหวแล้วนะครับ หิวน้ำก็หิวนะครับ ทีนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ